สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็น Acer Aspire นะครับ ลูกค้ามาจากขอนแก่นเลยนะครับ ขับรถมา 3 ชั่วโมง มาให้ทำเครื่องอัปเกรดเปลี่ยนซิลิโคนระบายความร้อนนะครับ ลูกค้า สร้างแรมมาเองนะครับ แล้วก็มาเอา SSD ที่นี่เป็น ใช้เป็นตัว ADATA 256 กิกนะครับ พร้อมลง Windows 11 พร้อมโปรแกรมใช้งานเบื้องต้น แล้วก็เปลี่ยนซิลิโคน นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่า ข้างในนะครับซิลิโคนแห้งหรือซิงค์ตันแค่ไหน ตัวนี้ลูกค้ายังไม่เคยแกะเลยนะครับ 10 ปีแล้ว แบตเสื่อมเรียบร้อย แต่วอยยังอยู่นะฮะ นะครับค่อนข้างแกะยากนิดนึง เพราะว่าเครื่องไม่เคยแกะเลย มันแน่นนะครับ มันแน่น พวกล็อกต่างๆ เป็น มันไม่เคยแกะเนาะ มันยังซิงอยู่นะฮะ มันแน่น นะครับ นี่ ฟองน้ำตรงพัดลมก็ลุยๆหมดแล้ว ตัวนี้จะถอดอัปเกรดแรมนี่ก็ต้องถอดยกบอร์ดเลยนะครับ เพราะว่าแรมอยู่ด้านล่าง แรมมาเดิมอยู่แล้วนี่มา4กิกนะครับ ใช้แรมเป็นแรม DDR3L CPU เป็น i5 Gen 4 นะครับ ถ้าจำรหัสไม่ผิดจะเป็น 4200U หรือยังไงนี่แหละนะครับ ถอดสายให้หมดยกบอร์ดขึ้นนะครับ ถอดฮาร์ดดิสก์เดิมออก ฮาร์ดดิสก์เดิมเป็น WD นะครับ 1T WD Blue นะครับ ยกบอร์ดออกนะฮะ ถอดสายทุกเส้นยกบอร์ดขึ้น เราก็จะเห็นแรมนะครับ นี่ ใส่แรมไป8กิก1ตัวนะครับ DDR3L 4บวก8ก็เป็น 12กิกนะครับผม นะเรียบร้อย ทีนี้ก็ถอดดูซิลิโคนนะครับ ซิลิโคน เหลวมากนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ใช้นานแล้วพอมาใช้ได้สัก 2-3 สัปดาห์นะครับ ใส่ SSD ลงโปรแกรม Windows เสร็จเรียบร้อยก็ส่งงานลูกค้าได้ครับผมขอบคุณมากเลยครับมาไกลเลยนะครับ เดินทางขับขี่ปลอดภัยครับผม ลูกค้าท่านใดต้องการซ่อมเรียกใช้บริการได้ครับ